ไปกันต่อ แล้ววันนี้นะคะเราจะไปอุทยาน HuangLong ค่ะ นี่น้ำจะเป็นแบบนี้เลย ที่สำคัญคนที่แพ้ความสูงต้องรู้ตัวเองนะจ๊ะ รู้ยังไงมาฟังค่ะ อาการเดินทางนะคะ นี่ก็คือเรานั่งรถไปก่อนค่ะรถบัสแล้วก็ต่อด้วยนั่งกระเช้าขึ้นไป และนั่งกระเช้าเสร็จนะคะ ชมวิวสวยๆแบบนี้ แล้วต่อด้วยรถกอล์ฟค่ะ นั่งรถกอล์ฟเสร็จนะคะ เราก็เดินกันต่อค่ะ ตรงนี้เราจะเดินไปที่สระห้าสีเดินเนี่ยถามว่าไกลไหมก็ไม่ได้ไกลนะคะ ประมาณเกือบหนึ่งกิโลแต่อากาศบางค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทำให้เวลาเดินเนี่ยเราหายใจลำบากมากกว่าปกติ คือเดินไปแล้วก็จะเหนื่อยง่ายมาก ซึ่งเราต้องพกกระป๋องออกซิเจนนะคะ แล้วก็หยุดพัก ในการเดินตลอดทาง กระป๋องออกซิเจนนะคะวิวซื้อกับพี่หัวหน้าทัวร์อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย หยวนค่ะ แต่บอกเลยว่าใช้คุ้มมากเพราะมันช่วยได้เยอะเลยค่ะ และคนที่มีอาการแพ้ความสูงเนี่ย เวลาเดินไปเขาจะเวียนหัว จะวิงวิง ถ้าคนอยู่ไม่ไหวก็ต้องลงนะคะ ลงไปข้างล่างก็คือนั่งกระเช้าลงไปเลย อย่าอยู่ข้างบนนานค่ะ เพราะว่ามันหายใจยากมาก แต่ถ้าเราสู้แล้วก็เดินจนถึงจุดชมวิวเนี่ยบรรยากาศสวยแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ภาพที่ออกมาเหมือนภาพวาดสุดๆค่ะ อากาศวันนั้นนะคะอยู่ที่ลบสององศาค่ะเลยต้องใส่แจ็คเก็ตแบบนี้ซึ่งหนาวแล้วก็หายใจยากนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าใครไม่ไหวให้ลงไปก่อนเลยค่ะ แต่วิวกับพี่แชมป์ไหวค่ะ ไม่เกี่ยวนะคะว่าคนออกกำลังกายหนักๆแล้วจะเดินได้ไม่เกี่ยวเลยค่ะ หิมะก็จะตกตลอดทั้งปีนะคะทำให้พี่ๆเนี่ยต้องคอยมาแงะทางเดินทุบหิมะอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้คนเดินสะดวกแล้วก็ไม่ลื่นค่ะ